สวัสดีค่ะเบสนะคะจากช่องสายสวยและเพจปี่เซียะและวัตถุมงคลเสริมฮวงจุ้ยค่ะวันนี้นี่จะมาตอบคำถามมีคนถามเข้ามาว่าสร้อยข้อมือปี่เซียะเนี่ย มีรูที่ก้นซึ่งตามหลักแล้วปี่เซียะท่านจะไม่มีรูทวารเป็นอะไรไหมเงินทองจะรั่วไหลหรือเปล่าส่งผลยังไงต่อผู้ที่บูชาไหม เป็นคำถามที่ ถามเข้ามาเยอะมากแล้ววันนี้เบสก็อยากที่จะมาคุยแล้วก็อธิบายให้ฟังก่อนอื่นเบสต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีองค์ปี่เซียะมาให้เราห้อยเป็นสร้อยคอเป็นจี้เป็นตุ้มหูหรือว่าสร้อยข้อมือก็ตามเดิมทีเนี่ยเขาจะผลิตออกมาเขาจะมีการปั้นองค์ปี่เซียะมาในรูปแบบนี้ค่ะ เป็นแบบตั้งโต๊ะซึ่งตามหลักที่ดีของปี่เซียะแล้วเนี่ยท่านจะไม่มีรูทวารเพราะความหมายคือการกินเงินกินทรัพย์กินทองเข้ามาแต่ไม่ออกแล้วก็เก็บไว้ซึ่งในบล็อกอะค่ะถ้าเป็นงานเรซินแบบนี้อ่าอันนี้เป็นงานตั้งโต๊ะทั้งสองแบบให้ดูเลยจะไม่มีรูทวารอันนี้คือเป็นแบบลักษณะดี ที่องค์ปี่เซียะพึงมีอ่าแล้วก็เป็นสัตว์ในตำนานที่เขาเล่าขานกันมาในเรื่องนี้นะคะแต่เบสต้องบอกก่อนว่าพอเปลี่ยนเป็นงานสร้อยข้อมือเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เจาะรูที่ก้นขององค์ปี่เซียะแบบเนี้ย ก็ร้อยไม่ได้ค่ะฉะนั้นงานสร้อยข้อมือหรือว่างานที่เป็นลักษณะจี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีรูที่เอ่อองค์ปี่เซียะเนี่ยไม่เป็นไรความตั้งใจของการเจาะรูที่ก้นขององค์ปี่เซียะและที่ปากเนี่ยเป็นเพียงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถร้อยได้ร้อยใส่สาย ลวดสลิงหรือว่าจะเป็นไหมแบบนี้ค่ะคือมันเป็นวัตถุประสงค์ของการที่จะร้อยสร้อยข้อมือปี่เซียะเพื่อให้เราสวมใส่ได้แต่ว่าไม่ได้ทำเพื่อจะเจาะรูทวารให้กับองค์ปี่เซียะฉะนั้นสรุปก็คือ การที่ องค์ปี่เซียะที่เรานำมาร้อยสร้อยข้อมือแบบนี้มีรูทวารเนี่ยเราต้องกังวลว่าจะส่งผลไหมจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้ส่งผล แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราเพราะว่าเป็นเพียงบล็อกหรือเป็นการทำเพื่อให้เราสามารถร้อยสร้อยข้อมือได้ค่ะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะไม่ได้มีผลกับการบูชาปี่เซียะแต่อย่างใดแต่ถ้าเป็นงานตั้งโต๊ะเนี่ย ต้องไม่มีนะอ่าเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ร้อยเพื่อใส่อะไรเงี้ยค่ะมันก็อยู่จริงๆให้มองที่เจตนาและวัตถุประสงค์มากกว่าว่าเขาเนี่ยเจาะรูเพื่อทำอะไรมากกว่าและสิ่งที่สำคัญจริงๆนะคะก็คือการลงพิธีที่ถูกต้องจึงจะส่งผลต่อผู้ที่บูชาเพราะว่าต่อให้เราบูชาปี่เซียะมาเป็นสิบสิบองค์แต่ว่า ทุกองค์ไม่ได้ผ่านการลงพิธีเลยก็ไม่ได้ส่งผลต่อผู้ที่บูชานะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สินแสท่านจะซีเรียสและก็สำคัญมากหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กังวลว่าปี่เซียะมีรูที่ก้นเป็นอะไรหรือเปล่านะคะก็จะได้สบายใจขึ้นด้วยนะคะว่า ไม่ได้ส่งผลอะไรก่อต่อเราเนาะในส่วนนี้อ่าแล้วก็ใครนะคะที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับปี่เซียะวิธีการบูชาอยู่นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ช่องสายสวยหรือไปที่เพจปี่เซียะและวัตถุมงคลได้นะคะเบสก็จะมีการลงข้อมูลแบบนี้แหละเพื่อแชร์ให้หลายๆคนได้รับรู้แล้วก็มีวิธีการบูชาปี่เซียะที่ถูกต้องค่ะและถ้าใครนะคะกำลังมองหาองค์ปี่เซียะที่อยากจะไปบูชาเสริมร้านค้าหรือว่าอยากจะ บูชาเป็นสร้อยข้อมือหรือบูชาแบบเป็นสร้อยคอนะคะก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะเบสจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ก็แอดไลน์ที่นี่เลยค่ะ